สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พี่น้อง มื้อนี้จะมาบอกเคล็ดลับเด้อพี่น้อง เคล็ดลับที่ข้อยค้นพบด้วยตัวข้อยเองสมัยปีที่แล้วนะพี่น้อง กะขอบคุณครูใหม่นะพี่น้อง ขอบคุณครูใหม่ที่ลาวให้ข้อยค้นพบสูตรนี้นะพี่น้อง คือว่าสูตรอีหยังบ่ติ ก็หลายๆคนก็อยากรู้เนาะว่าสูตรอีหยัง สูตรอันนี้ บอกเลยว่าสูตรแก้ตีนเหม็นพี่น้อง ผู้ใดตีนเหม็น กะภาษาลาวๆ ภาษาอีสานก็จะเอิ้นว่าตีนเนาะ ก็จะบ่เอิ้นว่าเท้าเนาะ คนไทยก็จะเอิ้นว่าเท้าเนาะพี่น้อง ก็ขออนุญาตใช้คำว่าตีนกันแล้วกันพี่น้อง ผู้ใดตีนเหม็นนะพี่น้อง กะรอคอยคลิปนี้แม่นบ่ <laughs> ข้อยก็หาโอกาสเว้าคือกัน ข้อยก็เพิ่งมี เพราะว่าพ่อใหญ่ใหม่ลาวไปอาบน้ำ คือว่าข้อยผู้หนึ่งนะพี่น้อง ข้อยนี่เป็นคนที่เหงื่อรักแร้นี่ ขี้แฮ้นี่ เหงื่อตีน จักมันมาแต่ไสก็บ่ฮู้คือกันพี่น้อง เป็นผู้หญิงก็จริงเด้ เหงื่อออก เป็นคนเหงื่อออกหลาย จนเปียกเลยล่ะ ไปเฮ็ดงานนี่ เวลาแบบหน้าร้อนจั่งซี้ ขี้แฮ้นี่จะเปียกก่อนหมู่เลย แล้วก็ตีนจะเปียก ซึ่งมันสาเหตุมันเกิดให้เฮาตีนเหม็นนะพี่น้อง ตีนเหม็นแล้วก็รักแร้เหม็น ไอ้ขี้แฮ้เฮานี่มันยังมีแบบโคโลนดับกลิ่นแม่นบ่ ก็พอซ่อยได้ เพราะว่ากลิ่นขี้แฮ้ก็บ่ค่อยแฮงปานใดเนาะ ก็ยังมีโคโลน บัดนี้ตีน บัดนี้นี่ พี่น้องเอ้ย ข้อยเป็นคนตีนเหม็น ข้อยต้องทนกับสภาพตีนเหม็น 10 กว่าปี เว้าแบบบ่อายเด้อพี่น้อง 10 กว่าปีที่เฮ็ดงานอยู่เมืองไทยพี่น้อง แบบว่าผู้ใดคิดพ้อบอกสูตรมา ข้อยก็ไปใช้ มันก็ยังเหม็นคือเก่าเด้พี่น้อง เหงื่อมันออกเนาะ ใส่ถุงเท้าตลอดเวลา ใส่รองเท้าตลอดเวลานะ ผู้ใดเฮ็ดใส่ถุงเท้าตลอดเวลา แบบใส่รองเท้าทำงานน่ะพี่น้อง รองเท้าผ้าใบทำงานจะเข้าใจดีเนาะ ว่าเวลาเหงื่อออกจะเป็นแบบใด ก็สำหรับคนที่มีเหงื่อเด้ ส่วนมากดอก ส่วนมากเขาเจ้าจะบ่มีกลิ่นตีนกันดอก ผู้หญิงแม่นบ่ แต่ว่าข้อยมีนะพี่น้อง ก็บ่อายจ้ะ <laughs> บ่อาย เพราะว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติเนาะพี่น้อง จักสิอายเฮ็ดอีหยังแม่นบ่ บัดนี้ข้อยพ้อสูตรนี้ ข้อยก็อยากมาบอกซุมพี่ๆน้องๆ สู่ผู้สู่คนนะ ผู้ใดมีลูกมีผัวจั่งซี้ ตีนเหม็นนะพี่น้อง หรือว่าผู้หญิงบางคนเป็นคือข้อยอะพี่น้อง เอาไปใช้เด้อ รับรองเห็นผล อย่างข้อยนี่ก็ ข้อยน่าจะ 98 98.99 พุ้นละ <laughs> แม่นบ่ 98.99% นะพี่น้อง สำหรับข้อย มันเห็นผลนะพี่น้อง ก็เบิ่งก่อน ว่ามันโชว์หมู่เจ้าอยู่บ่ เดี๋ยวมันจะบ่เป็นเคล็ดลับ เคล็ดลับ อัน กะผู้ใดเข้ามาเบิ่งนะพี่น้องกะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะในแบบว่าข่อยมาบอกบุญนะถือว่าบอกบุญกันแล้วกัน <laughs> เพราะว่าโอ้โหพี่น้องกลัวข่อยจะ คิดสูตรนี้ได้กว่าข่อยจะพ้อสูตรนี้กะโอ้ยปีที่แล้ว กะ สูตรนี่สูตรส่วนมากเขาจะขายกันเด้แม่นบ่แต่ว่าข่อยบ่ขายพี่น้องข่อยบ่ขายข่อยบอกหมู่เจ้าฟรีแสดงว่าข่อยอยากได้บุญ นั่นละกะข่อยกะแค่แลกกับหมู่เจ้ากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กำลังใจข่อยแค่นั้นละพี่น้องบ่มีอีหยังหลายนะพี่น้องไปเข้าเรื่องกันเลยว่าอีนี่คือเว้าหลายแท้สิว่าล่ะอ่ะ ตีนเนาะพี่น้องตีนเนี่ยขนาดซ้ำนี่ข่อยก็มีเหงื่อออกก็เด้ ปีที่แล้วเนาะพี่น้อง หน้าหนาวแม่นบ่พี่น้องปีที่แล้วหน้าหนาวตีนข่อยเนี่ยมันจะ แตกเป็นเหิบเลยเด้ข่อยเป็นคนที่บ่เคยตีนแตกพี่น้องอยู่เมืองไทย แตกเป็นเหิบอ่ะส่วนตีนน่ะขออนุญาตเด้อพี่น้อง อันนี้ส่วนตีนมันสิแตกเป็นเหิบเลยเด้ปีที่แล้วน่ะ จากเมืองไทยนี่ก็บ่เคยเป็นจักเทื่อแตกกันแบบว่านอนผ้าห่มจังซี้ห่มผ้าห่มจังซี้เกาะติดไว้นำผ้าห่มดังควากควากพี่น้อง บัดนี้นี่พ่อใหญ่ไม้ พ่อใหญ่ไม้เรามาเห็นตีนข่อยแตก เราก็เลย เอาโลชั่นมาทาให้พี่น้อง เอาโลชั่นมาทาให้แล้วก็นวดให้ทาให้ทั้งสองข้าง บาดนี้ที่นี่ข่อยก็มื้อนั้นข่อยยังบ่ได้ฮู้เด้ บัดที่นี่ ยามมื้อแลงพุ่นล่ะข่อยก็ใส่ถุงเท้าเนาะใส่ถุงเท้าไปเฮ็ดงาน ยามมื้อแลงข่อยก็ไปเลิกงานมาข่อยก็ จังฮู้ว่าตีนข่อยเป็นหยังคือบ่มีกลิ่นวะพี่น้อง บ่ได้แท้ทาโลชั่นเด้อพี่น้องนี่โลชั่นตัวนี้ที่ข่อยใส่เนี่ย โลชั่นหยังก็ได้อะพี่น้องทาได้หมดเนี่ยบ่ว่าแต่ตีนแตกตีนบ่แตกก็ทาได้กันตีนเหม็นพี่น้อง ข่อยก็เลยแบบโอ้โหแบบ ค้นพบสูตรลับที่มหัศจรรย์นะพี่น้องว่า คนมันตีนเหม็นนะพี่น้องมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า แย่มากเด้ สำหรับแบบว่าเฮาไปไสมาไสเฮาก็เหมือนกับมีปมด้อยแม่นบ่เนี่ยข่อยใส่ตัวเนี่ย ทาเลยก่อนที่จะ ออกไปทำงานก่อนที่จะใส่ถุงเท้าข่อยทาทุกมื้อพี่น้องเนี่ย บ่มีกลิ่นจ้ะแล้วก็ตีนก็จะแห้ง แห้งแบบบ่คือเก่าอ่ะแห้งแบบก็แม่นว่าสิแห้งเลยแต่ว่า มีแบบว่าเปียกนิดนึงบ่แม่นเปียกเลยเป็นเถาะแบบว่า เขาใส่รองเท้าเบิดมื้อเนาะก็สิแบบว่า เขาเอิ้นว่าจั่งใดล่ะ ซึมๆอะนะเหงื่อเฮาน่ะนิดนึงแต่ว่ากลิ่นบ่มีเลยพี่น้องจนข่อยดมตีนข่อยเบิ่งอะข่อยแบบว่าข่อยอยากพิสูจน์ว่ามันอีหลีบ่วะจั่งซี้ จนข่อยยกตีนข่อยขึ้นมาเบิ่งมาดมเบิ่งพี่น้อง บ่มีกลิ่นเลย ข้อยแบบ โอ้โห มหัศจรรย์ใจมากว่า มันอยู่ใกล้ๆ ตัวเฮานี่เอง เป็นหยังเฮาคือคิดบ่พ้อจั่งซี้นะพี่น้อง จนให้เวลามันผ่านมาหลายปีนะ แต่ยังว่าต้องขอขอบคุณผัว ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใหม่ที่เฮ็ดให้ข้อยแบบว่าได้ฮู้เคล็ดลับดีๆ นี่ ข้อยบ่เคยบอกไผเด้ ว่าข้อยก็หวงสูตรข้อยคือกันเด้ <laughs> ก็ขออภัยเด้อสำหรับผู้ใดที่ฮู้แล้วก็ ข้อยก็คิดว่าหลายๆ คนส่วนมากก็บ่ฮู้เนาะ สูตรนี้เนาะ เพราะว่าส่วนมากเขาเจ้าก็สิทาแต่แขนแต่ขาไปจั่งซี้ก็พอจั่งซี้นะ ตีนบ่ทา ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ไปลองเบิ่ง ข้อยคิดว่ากันได้ 99% นะ ถ้าผู้ใดที่ตีนเหม็นอีหลีพู้นล่ะ มันจั่งสิบ่ ประมาณ 60% อะ ไผที่ตีนเหม็นแบบจนหึ่นว่าซั่นเถาะ นั่นล่ะประมาณ 60% สำหรับข้อยก็ถือว่าข้อยเป็นคนตีนเหม็นคนหนึ่ง ใช้ได้เกือบ 100% เลยพี่น้อง นี่ละเคล็ดลับที่มาบอกหมู่เจ้ามื้อนี้ อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้กดติดตาม เป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจมาค่ะ แล้วก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาติดตามในเพจใหม่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเพจใหม่ข้อยก็รู้สึกว่าท้อใจคือกันที่จะสร้างเพจใหม่ขึ้นมา แต่ว่าก็พยายามต่อไป สู้ต่อไปล่ะพี่น้อง แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ